ได้เวลาแกล้งแฟน เอาคืนที่มันชอบแย่งขนมแล้วทุกคน วันก่อนไปเจอขนมนี่ที่บิ๊กซี ปาร์ตี้ข้าวเหนียวทุเรียน คือเช้งมันเป็นคนที่ไม่ชอบไม่กินและเกลียดทุเรียนเป็นจำนวนมาก เดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งทำไปเหมือนว่ารีวิวขนมมันจะต้องมาแย่งกินแน่นอน ไปดูปฏิกิริยากัน ปาร์ตี้รสใหม่มาชิมกัน กูก็ไม่กินทุเรียนหืมกินแรงมาก ไม่ได้ไม่ได้ อืม รสนี้หอมมันมาก อร่อย ทุเรียนไงจ๊ะ no acting สาวกทุเรียนไปลองกันได้ พวกเราสองคนไม่ไหว ขอไปก่อน ชอบแย่งนี้นะ
ปอปอช่วยด้วยปอปอปอช่วยกูด้วย